คอลัมน์กาแฟดำ ถ้ารัฐบาลจะทำ digital transformation จริง ถ้านักการเมืองและสสจะพูดเรื่อง digital transformation ในที่สาธารณะต่อไปนี้ ต้องทำการบ้านมากกว่านี้ วันก่อนฟังสสรัฐบาลคนหนึ่งไปออกรายการทีวีกับสสรุ่นใหม่อีกคนหนึ่ง ก็เห็นภาพชัดเจนว่านักการเมืองรุ่นเก่าเจอนักการเมืองรุ่นใหม่ มีสิทธิ์หน้าหงายหน้าจอได้ทันที เพราะสสคนนั้นบอกว่ารัฐบาลแจกเงินหมื่นผ่าน digital wallet เพราะต้องการจะทำตามนโยบาย Digital Transformation พอนักการเมืองรุ่นใหม่ถามว่า Digital Transformation คืออะไรครับ ก็ออกอาการไปไม่ถูกขึ้นมาฉับพลัน ดังนั้นพรรคการเมืองทั้งหลาย พึงสำเนียกว่าต่อแต่นี้ไปจะให้คนของตนพูดอะไรแบบนกแก้วนกขุนทอง โดยคิดเอาเองว่าประชาชนจะหลงชื่นชมความเก่งกล้าสามารถ เพราะใช้ศัพท์แสงฝรั่งมาสร้างความประทับใจนั้นหมดสมัยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Digital Transformation หรือเรื่อง Soft Power หรือ Land Bridge ก็ตาม เรื่องจะสร้างรัฐบาลที่ใช้เทคโนโลยีเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ จะต้องฟังคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่กับของจริงอย่างคุณสมคิดจิรานันตรัตน์ ที่เป็นที่ปรึกษาของธนาคารกรุงไทย ที่เคยอยู่เบื้องหลังหลายโครงการรวมถึงเป๋าตัง ผมสัมภาษณ์คุณสมคิดมาหลายครั้ง และได้ความรู้ความเข้าใจในหลายเรื่องที่เกี่ยวโยงกัน วันก่อนผมอ่านเจอที่คุณสมคิด เขียนประเด็นนี้ใน Facebook ของท่าน ที่พยายามจะชี้ชวนให้รัฐบาลเข้าใจว่าจะต้องทำอะไรบ้าง จึงขอนำบางส่วนมาให้ได้อ่านเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง คุณสมคิดบอกว่าเราพูดกันเสมอว่าเราจะเข้าสู่สังคมและเศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศไทยมาเป็นเวลานับ10 ปี ในทุกวันนี้สิ่งที่เราเห็นว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคนไทยไปสู่ยุคดิจิทัล ส่วนใหญ่แล้วยังเป็นการที่เราอาศัยแพลตฟอร์มของต่างประเทศ เช่นการใช้โซเชียลมีเดีย การดูข้อมูลข่าวสาร การใช้แผนที่การเดินทาง การเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ ผ่าน Line Facebook Instagram YouTube Google Map Google Search และ ChatGPT เป็นต้น จะมีบ้างที่เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่ทำได้ดีจนมีคนใช้จำนวนมาก นั่นคือเรื่องที่เกี่ยวกับการเงิน การธนาคาร ผ่านโมบายแบงกิ้ง และบริการของโครงการภาครัฐ ผ่านแอปเป๋าตังเป็นต้น จะเห็นได้ว่าแต่ละเรื่องที่ให้บริการยังแยกส่วนกันอยู่เป็นส่วนใหญ่ และต่างคนต่างทำ ยังไม่ได้มีการอาศัยพลังซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดระบบนิเวศทางด้านดิจิทัลอย่างแท้จริง ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้มีการร่วมมือกันอย่างควรที่จะเป็น เพราะต่างคนต่างอยากที่จะทำเอง และไม่ได้มีการคิดแบบองค์รวมที่ทำให้เกิดความร่วมมือที่ดีต่อกันได้ หรือบางหน่วยงานที่มีความสามารถทำแอปขนาดใหญ่ ผู้ใช้จำนวนมาก ก็อาจไม่ได้ต้องการแบ่งปันผู้ใช้งานให้กับผู้อื่น เราจึงเป็นแบบต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างอยู่ หน่วยงานต่างๆ รวมทั้งหน่วยงานของรัฐ ต่างต้องการที่จะสร้างแอปของตัวเอง เพราะอยากสร้างแบรนด์ อยากสร้างชื่อ อยากได้งบประมาณ และอยากอีกหลายๆอย่าง อาจเป็นไปได้ทั้งเหตุผลส่วนตัว และเหตุผลทางการเมืองอื่นๆ แต่การที่จะทำเองทั้งหมดให้ดีนั้น จะต้องใช้บุคลากร ทรัพยากร และความรู้ ความเชี่ยวชาญอีกมาก ที่จะทำให้สำเร็จได้ ตั้งแต่เรื่องการออกแบบสถาปัตยกรรม ให้รองรับผู้ใช้งานพร้อมกันจำนวนมากๆได้ การทำ KYC เพื่อพิสูจน์และยืนยันตัวตนผู้ใช้งาน การพัฒนาที่ต่อเนื่อง เพื่อให้ทันกับความต้องการของผู้ใช้ การบริหารดูแลและจัดการทรัพยากรด้านคอมพิวเตอร์ ให้มีจำนวนเพียงพอและทำงานให้ได้ดี ซึ่งต้องอาศัยบุคลากรที่มีประสบการณ์ และความรู้ที่ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน หลายๆหน่วยงานมีงบประมาณในการจ้างทำ แต่คนในองค์กรมีความรู้และความสามารถไม่เพียงพอ จึงไม่สามารถบริหารจัดการอย่างต่อเนื่องได้ ทำให้ระบบที่จ้างเขามาทำมีอายุค่อนข้างสั้น และจบตัวเองลงไปในที่สุด ดังนั้นการที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ สร้างระบบนิเวศที่ดี มีการอาศัยพึ่งพิงซึ่งกันและกันได้ ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เป็นแบบที่เป็นระบบเปิด และออกแบบวิธีการเชื่อมต่อแบบเป็นมาตรฐาน จึงจะทำให้เราอาศัยซึ่งกันและกันได้ และเราสามารถเลือกทำเฉพาะส่วนที่ต้องการให้ความสำคัญ ในที่นี้จึงมีข้อเสนอว่า หากเราแบ่งระบบโดยคิดใหม่ให้เป็นระบบ 3 ชั้น เราอาจไม่จำเป็นต้องทำแอปเองทุกส่วนด้วยตนเอง แต่เลือกทำเฉพาะขั้นหรือ layer ที่เราถนัด โดยอาศัยการเติมเต็มชั้นอื่นๆ จากผู้ให้บริการรายอื่นได้ ซึ่งเป็นการคิดแบบระบบเปิด โดยอาศัยการเชื่อมต่อระหว่างชั้นต่างๆ ที่เป็นระบบมาตรฐานเดียวกัน หรือ Open API ซึ่งระบบ 3 ขั้นที่ว่านี้ ข้อเสนอดังนี้คือ 1. ชั้นที่รองรับผู้ใช้งาน Platform Layer คือส่วนที่ต้องทำการพิสูจน์ตัวตนผู้ใช้ เก็บข้อมูลผู้ใช้ และมีระบบการยืนยันตัวตนผู้ใช้เมื่อมีการใช้งาน ผู้ที่จะทำขั้นนี้ได้ ควรเป็นแอปที่มีผู้ใช้งานจำนวนมากอยู่แล้ว และมีการออกแบบวิธีการใช้งาน และการเข้าถึงผู้ใช้ที่ดี ง่ายต่อการใช้งาน โดยหลังจากที่ผู้ใช้บริการพิสูจน์ตัวตน และได้รับการยอมรับแล้ว Platform Layer จะเก็บข้อมูลผู้ใช้ พร้อมทั้งขอให้ผู้ใช้ให้ความยินยอม ผู้ใช้งานเองจะได้รับรหัสและวิธีการอื่นๆที่จำเป็น เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน เมื่อมีการใช้งานครั้งต่อๆไป และเมื่อยืนยันตัวตนแล้ว ผู้ใช้งานจะสามารถเห็นบริการต่างๆ ที่เป็นของแอปนี้เอง หรือเป็นของผู้อื่นก็ได้ หากเป็นของผู้อื่น Platform Layer จะต้องส่งข้อมูลที่จำเป็นของผู้ใช้ไปให้กับผู้ให้บริการที่ผู้ใช้เลือก เพื่อที่จะสามารถให้บริการต่อไปได้ถูกคน ผู้ให้บริการรายนี้ไม่มีความจำเป็นต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตนผู้ใช้ แต่สามารถอาศัย Platform Layer ที่น่าเชื่อถือทำหน้าที่นี้แทน ตัวอย่างของแอปที่อาจทำหน้าที่เป็น Platform Layer ที่น่าเชื่อถือในประเทศไทยได้แก่ เป๋าตัง K-PLUS เป็นต้น 2. ขั้นที่ให้บริการหรือ Service Layer คือส่วนที่ผลิตและดูแลบริการที่ต้องการให้ผู้ใช้ใช้งาน ผู้ให้บริการในขั้นนี้อาจไม่จำเป็นต้องตรวจสอบผู้ใช้งานเอง แต่ได้รับข้อมูลจากชั้น Platform Layer โดยผู้ให้บริการอาจเลือกที่จะอาศัยอยู่ใน Platform Layer ที่เชื่อถือได้มากกว่าหนึ่งแห่งก็ได้ เมื่อได้รับข้อมูลผู้ใช้งานแล้ว ผู้ให้บริการสามารถให้บริการตนเองแก่ผู้ใช้รายนั้น โดยไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้การกำกับของ Platform Layer โดยสามารถเก็บข้อมูลการใช้งานของผู้ใช้ และดูแลระบบบริการของตนเอง โดยที่ Platform Layer ไม่ต้องรับรู้เลยก็ได้ Service Layer อาจไม่จำเป็นต้องทำ Service เองทั้งหมดก็ได้ อาจเลือกใช้บริการจากโครงสร้างพื้นฐานบริการตัวเองได้ เช่นสมมุติว่าเป็น Service Layer ที่ให้บริการทางภาครัฐ ที่ผลิต Digital Government Agency หรือ DGA และเลือกไปอยู่ใน Platform Layer ที่มีอยู่แล้ว โดย DGA จะเลือกบริการของรัฐที่จำเป็นมาอยู่ในบริการนี้ บางส่วน DGA อาจจะพัฒนา บางส่วน DGA อาจจะไปเรียกใช้บริการของภาครัฐที่มีอยู่แล้ว และสร้างให้เป็นมาตรฐานการต่อเชื่อมหรือ Open API ที่ DGA ไปเรียกใช้ได้ และอาจเรียกใช้ระบบการชำระเงินที่เป็นระบบเปิดอื่น ๆ ได้อีก หากเป็นดังนี้ DGA ก็ไม่จำเป็นต้องทำ Platform Layer เอง แต่สามารถเลือกที่จะไปอาศัย Platform Layer ที่มีขนาดใหญ่และน่าเชื่อถือ ซึ่งอาจเลือกที่จะไปอยู่ใน Platform Layer มากกว่าหนึ่งแห่งได้เช่นกัน ผู้ให้บริการอื่น ๆ ก็สามารถอยู่ใน Service Layer ของ Platform Layer ได้ เพื่อที่จะเข้าถึงผู้ใช้จำนวนมากได้ง่ายขึ้น เป็นการเพิ่มโอกาสการเติบโต และสามารถลดความยุ่งยากต่างๆ ในการบริหารจัดการและเข้าถึงผู้ใช้งานได้ 3. ขั้นโครงสร้างพื้นฐานบริการ หรือ Service Infrastructure Layer เป็นขั้นที่ต้องการโครงสร้างพื้นฐานบริการเฉพาะเรื่อง เช่น CBDC Digital Assets Digital Paper Government Digital Service เป็นต้น ขั้นนี้ต้องการสร้างโครงสร้างพื้นฐานบริการที่คนอื่นๆ สามารถนำไปต่อยอดให้กับบริการของตัวเองได้ โดยผ่านการต่อเชื่อมที่เป็นมาตรฐานหรือ Open API เป็นการส่งเสริมเรื่องการใช้ทรัพยากรร่วมกัน การส่งเสริมเรื่องนวัตกรรม และการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับอนาคตเป็นต้น ในมุมของผู้ใช้งานอาจจะรู้สึกว่าอยู่ในแพลตฟอร์มเดียว และมีบริการที่หลากหลายอำนวยความสะดวกให้ ในมุมของผู้ให้บริการคือการเข้าถึงผู้ใช้งานจำนวนมาก โดยไม่ต้องออกแรงเองทั้งหมด